สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเที่ยวด้วยกันกำลังจะไปเที่ยวถ้ำพญานครนะคะ เออเขาบอกไว้ว่ามีทางไปได้สองทางค่ะ ขึ้นเขาก็เดินข้ามเขาไปประมาณสองลูก ต้องเตรียมอาหารน้ำเสบียง รู้สึกว่าจะลำบากสำหรับคนหกสิบกว่านะคะ เราก็เลยเลือกทางลงเรือดีกว่าค่ะ ตามมานะคะ ว่าลงเรือจะลำบากไหมค่ะ ผู้นำเราเดินไปแล้ว
อุ้ยปูปูปูเยอะเลย
คุณครูไม่เคยเห็นปู
เปลือกหอยก็ดีใจ เจอปูก็ดีใจนี่อุ้ยมันเยอะเกินนะพี่ จะเหยียบเขาไหมเนี่ย
ทะเลนะคุณครูที่นี่คือทะเลมันไม่เยอะเกินหรอก ค่ะ ชมวิวระหว่างทาง วันนี้เป็นวันครอบครัวนะคะ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้คนคึกคักเลยค่ะ เป็นวันหยุดยาวด้วย เทศกาลด้วย ครอบครัวด้วย ค่าเข้าอุทยานก็ไม่เสีย แต่เสียค่าลงเรือ คนละ หนึ่งร้อยบาท ชิวๆเนาะเดินผ่านทราย สายน้ำ ขี้โคลน กว่าจะถึงเรือ แนะนำนะคะ ครูกีฬาค่ะ ครูพละ พาเด็กมานี่ก็ได้เนาะ มันได้หลายบรรยากาศดีค่ะ
คุณหนูอาชิตะ
อุ๊ยตายแล้ว อุ๊ยตายแล้วค่ะ คุณปู่
แนะนำแนะนำ
คุณปู่ใส่
ว่าอย่าใส่
คุณปู่ใส่รองเท้ามาเดินหาดค่ะ เตือนนะคะ เตือนท่านผู้ชมที่จะตามมาวันหลัง อย่าใส่ถุงเท้ามาเดินชายหาดนะคะ
ค่ะ คุณปู่
คุณปู่
คุณปู่ชิตะ
ค่ะ
คุณหลานอาชิตะ
เราก็เดินไปเรื่อยๆ
คุณปู่ชื่อชิตะ
เราเห็นเรืออยู่ตรงนู้นนะคะ ไม่เกินห้าร้อยเมตรก็จะถึงเรือละ
เลอะเลยลุงต่าย
เดี๋ยวต้องลุยน้ำอยู่
วันนี้เราถ่ายรายการสดนะคะ คุณปู่ อย่าเฟอะฟะนะ เดี๋ยวเราจะไปให้ลูกหลานดูกันที่บ้าน ว่าคุณปู่คุณย่ามารำลึกสมัยมัธยม อ้าว เขาให้ถอดรองเท้า รองเท้าก็ไม่ให้ใส่ แนะนำถอดรองเท้าเดินนะคะ
อุ้ยเราใส่ขายาวมา
อืม
ได้
ไม่เป็นไรถลกได้ค่ะ เอาละ เราถึงเรือแล้ว เราจะไปเบอร์แปดนะคะ
ลูกนี้ใส่ขาสั้นมาลุง
เลขแปดเป็นมงคลนะคะ Infinity ค่ะ
ถือก่อน
เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเจอสักพักเราเจอกันบนฝั่งนะคะ